คาดการเอาไว้ว่าฝนจะตก ตกจริงๆจ้า แล้วก็เตรียม เสื้อกันฝนมาเรียบร้อย ถือว่า เราเป็นคนรอบคอบ <laughs> คนก็อย่าลืมเตรียมเสื้อกันฝนมานะจ๊ะ เย้
สวัสดีค่ะณัชชาค่ะ มีณัชชาที่ไหนก็ต้องมีทริคและวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอในแอป LUMAFUSION ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะนัทมีวิธีการทำ Subtitle ใส่คำบรรยายลงไปในคลิปของเราโดยใช้แอป LUMAFUSION นั่นเองนะคะ การทำ Subtitle หรือการใส่คำบรรยายแบบนี้นะคะ จะทำให้คนที่ดูคลิปของเราเวลาที่อยู่ข้างนอกที่ไม่สามารถเปิดเสียงได้โดยทันที หรือว่าไม่ได้ใส่หูฟังนะ สามารถดูคลิปของเราได้เลยโดยที่ไม่ข้ามคลิปของเราไปเลยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะ อยากเพิ่มกลุ่มคนดูที่ไม่ใช่เฉพาะแค่ในประเทศไทยนะ เพื่อนๆสามารถทำซับเป็นภาษาอังกฤษได้เพื่อเพิ่มยอดคนดูนั่นเองค่ะ งั้นถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากรู้แล้วเราเริ่มไปดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราได้คลิปมาแล้วนะคะ เราก็จะลากคลิปลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาเพิ่ม Title โดยการกดไปที่สัญลักษณ์บวกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ Overlay Title เขาก็จะขึ้นแถบมาให้เป็นแบบนี้ค่ะ พอเราเพิ่ม Title เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลากคุมแถบ Title ทั้งคลิปแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการตัดต่อนั่นเองนะ เราจะได้ไม่ต้องมากดเพิ่ม Title ทุกๆครั้งที่เราเนี่ยพูดจบประโยค ต่อมาค่ะเราก็มากดดับเบิลคลิกที่ Title ค่ะ แล้วก็พิมพ์ตามประโยคที่เราพูดได้เลยนะ แล้วเพื่อนๆนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีได้ตามแบบที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บนะคะ ก็กด back กลับแล้วค่อยมาตัดท่อนซับที่เราพิมพ์ให้ตรงกับประโยคที่เราพูดนะคะ เขาก็จะแยกออกจากกันแบบนี้นะ แล้วเราก็ไปกดดับเบิลคลิกที่ Title อีกแถบหนึ่งนะคะ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กลับมาตัดเหมือนเดิมทำแบบนี้นะคะ ซ้ำไปซ้ำมาจนจบคลิปนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากทำซับให้เร็วมากยิ่งขึ้นหรือว่าเบื่อที่จะพิมพ์แล้วนะ เพื่อนๆสามารถสั่งพิมพ์ด้วยเสียงได้ค่ะ ในระบบ iOS เขาก็มีให้มาอยู่แล้วนะคะ ที่สัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็แค่พูดนะคะ เขาก็จะพิมพ์มาให้เราโดยทันทีนะ แต่ว่าการสั่งพิมพ์ด้วยเสียงแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราพูดมากขนาดนั้น เราก็ต้องมาเช็คคำพูดที่ถูกที่ผิดอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับวิธีการทำ Subtitle ใส่คำบรรยายลงไปในคลิปของเรานะ ก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะนัทก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับแอป LUMAFUSION หรืออยากจะสอบถาม อยากจะให้นัททำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกับนัทได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ณัชชากับ2เพจนี้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะนัทต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย